สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 17 ตุลา17 ตุลาเลย 14 ตุลามา 3 วันแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะหยุดทำรถ 1 วัน ผมกับแฟนเนี่ยกำลังจะขับรถไปที่ Big Bear เพื่อไปดูงาน Camper Van Expo ที่ Big Bear Lake นะครับ จากบ้านผมเนี่ยไป Big Bear ก็ประมาณ 2 ชั่วโมง เราก็ขับรถแวนไปเหมือนเดิมช่วงนี้ขับแต่รถแวนอย่างเดียวนะครับ มอไซค์อะไรไม่ได้ขี่สักอย่างจักรยานไม่ได้ขี่สักอย่างบ้าอยู่กับรถแวนเนี่ย เราจะไปดูงานครับว่าเขามี gadget มีของอะไรขายและมีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไอเดียมาทำเป็นรถ camper van ของเราวันนี้ ก็เดี๋ยว ถึง Big Bear แล้ว เก็บภาพมาให้ดูกันครับว่า ชีวิต camper van life ในอเมริกานะครับ กับคนไทย 2 คนที่จะไปตะลุยเนี่ยจะเป็นยังไง สวัสดีครับ ที่เห็นเมื่อกี้ก็คือเป็นรถบ้านนะครับ เป็น RV Home เลยนะครับ รถบ้านคันใหญ่เลย แล้วก็มีการลากรถยนต์ส่วนบุคคลหรือ รถยนต์เนี่ยไว้ข้างหลังด้วย พวกนี้เขาก็ชอบเที่ยวทั่วอเมริกาครับ ขับไปเที่ยวเมืองนู้นทีเมืองนี้ทีอะไรเงี้ย แต่เนื่องจากรถเขาใหญ่ใช่ไหมพอรถเขาใหญ่บางทีเขาก็เข้าเมืองไปพวกแบบ downtown ไม่ได้ หรือว่าไปในโซน เล็กๆไม่ได้อะไรเงี้ย เขาก็เลยต้องมีรถคันเล็กลากไปด้วย ก็อันนี้คือ American style นะครับ ก็คือคนอเมริกาเนี่ยชอบ camping ชอบ outdoor นะครับ แล้วก็ชอบไปกับธรรมชาติ ก็ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาในเมืองของ Big Bear นะครับ อีก 2 นาทีเราก็จะถึงที่งาน Camper Van Expo นะครับ คงไม่ใช่งานใหญ่อะไร แต่น่าจะเป็นการรวมกันของรถ Camper Van ที่หลากหลาย ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของผมกับแฟนเหมือนกันที่จะมาดู ก็คงน่าจะได้ไอเดียไปเยอะ Big Bear สวยครับ บรรยากาศสวย ถ้าใครอยากรู้ว่ามันแบบเป็นยังไงก็สามารถ search ใน YouTube ได้อีก นี่เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปตรงไปเดี๋ยวผมก็ถึงละนะครับ ขับรถมาจากบ้านประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ไม่ไกล ก็เหมือนกรุงเทพพัทยา
Turn left onto Bartlett Road.
นะครับ นี่ครับ มาแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพในตัวเมืองตรงนี้ให้ดูสวยงามครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปงานกันครับ อากาศก็กำลังดีน่าจะสักประมาณ 25-26 องศา ใส่หน้ากากใส่แว่นเหมือนไปตัดอ้อยเลย ที่นี่เขายังให้ใส่หน้ากากอยู่นะครับ มาถึงที่งานแล้วนะครับ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงจากบ้าน ในงานเนี่ยก็จะมีรถ camper van ครับ ก็คือเป็นรถตู้เนี่ยแหละเหมือนบ้านเราแต่ว่าจะเป็นรถตู้ของเบนซ์ของแรมของอะไรเงี้ย คันใหญ่ๆนะครับ แล้วเขาก็มาแต่งให้มันเป็นบ้าน มีเตียง มีห้องน้ำ มีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่แน่นอนกลับบ้านไปน้ำลายไหลแน่นอน เพราะเหมือนกับว่าตอนนี้กำลังบ้าการทำรถมากนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ก็ตอนนี้มาอยู่ในรถคันนี้นะครับ เป็น Benz Sprinter นะครับ เป็น รุ่นที่ สวยแล้วก็เป็นที่นิยมของที่นี่อีกอันนึง แล้วก็ layout ข้างในเนี่ยก็เจ๋งมากเลยครับ มีตู้เย็น มีอ่างน้ำ มีไมโครเวฟนะครับ แล้วก็ อันนี้คือ Beast นะครับ Storyteller Overland Land Cruiser คันนี้เท่มากเลยครับ จริงๆ ตอนแรกเรามี Jeep Off Road เนี่ยเราก็อยากทำแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าพอเปลี่ยนแผนแล้วว่าเฮ้ยเราอยากเที่ยวให้มันไกลกว่านี้นานกว่านี้เราก็เลยซื้อรถตู้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นของ CA Tune ครับ Off Road ปกติ CA Tune เนี่ยจะทำแต่รถแบบ รถซิ่งนะครับ แต่นี่ก็เป็น CA Tune สำหรับ Off Road น่าสนใจครับ อันนี้ก็เป็นรถกระบะครับ แล้วก็ ต่อเป็นตู้ข้างหลังมาแล้วก็มี pop-up ที่หลังคา นี่น่าสนใจครับ เพราะว่าถ้าคนมีรถกระบะที่เมืองไทยเนี่ยมันก็สามารถทำได้ อันนี้ทำที่เมืองไทยไม่แพงหรอกครับ แต่ถ้าทำที่นี่ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกัน สวยครับ เดี๋ยวเจาะเข้าไปดูข้างในให้ อันนี้เป็นของ 4 wheel pop up camper เท่เลยครับ มีตู้เย็น มีเตานะครับ แล้วก็มีเตียงนอน ขาดห้องน้ำอย่างเดียว แต่ผมว่าห้องน้ำน่าจะซ่อนอยู่แถวนี้ ข้างบนเนี่ยเห็นไหมครับ อันเล็กๆ เป็นท่อกระบอกสองอันเนี่ย ที่เขียนว่า road shower เนี่ย มันคือระบบ solar power ครับ เพราะว่ารถคันนี้ข้างในเนี่ย มันไม่มีห้องน้ำ แล้วเขาก็จะอาบน้ำข้างนอกกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนอเมริกา ไอ้ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นน้ำอุ่นที่เก็บไว้บน roof rack แล้วก็สามารถ เก็บความร้อนได้ยาวถึงตอนกลางคืนเลย แสดงว่าถ้าเขาจะอาบน้ำเนี่ยน้ำมันก็จะ drain หมายถึงไหลลงมาจากไอตัว solar shower เนี่ยลงมาให้เขาอาบได้ก็ ดูดีครับ แล้วก็น่าสนใจ แต่รถเรามีห้องน้ำข้างในก็ไม่จำเป็น อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่คนไทยนิยมนะครับ ที่เห็นว่าเขาชอบเอาไปขึ้นบนรถ ปาเจโร่หรือว่าฟอร์จูเนอร์กันที่เป็น pop-up เต็นท์แบบนี้ ก็ที่นี่ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันครับ ก็โอเคนะสำหรับเที่ยวแบบวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ให้อยู่ตลอดไม่ไหว สวยดี เห็นที่มันป่องๆออกมาไหมครับ ตอนแรกก็สงสัยนะ ตอนยังไม่ทำรถ แต่พอศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็รู้ว่า อ๋อ ไอเนี่ย มันสำหรับคนตัวสูงที่จะต้องนอนขวางไง ถ้าเป็นคนเอเชียอย่างเราเนี่ย สูงประมาณ 170 175 อย่างเงี้ยไม่เป็นไร แต่พอเป็นฝรั่งที่สูงประมาณ 180 หรือว่า 6 ฟุตเนี่ยเขานอนไม่ได้ เขาเลยต้องมี ตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์นะครับ เขาจะเจาะรถแล้วก็ซีลตัวนี้เข้าไปทำให้สามารถ นอนขวางแล้วไม่ติดได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เท่ดีนะครับ มีกระจกมาให้ด้วย ก็อันนี้ก็เป็นอีก setup หนึ่งที่ โคตรน่าสนใจเลยครับ ตรงนี้เนี่ย แทนที่จะทำอลูมิเนียมปกติเขาก็ทำเป็นไม้บรรทัดด้วย ไว้สำหรับ measure งานหรืออะไรเงี้ยก็ทำงานได้ ส่วนนี้ก็เป็น ที่เก็บของครับ เจ๋งมากเลย ฝรั่งเนี่ยไอเดียดีมากในเรื่องการ DIY ในเรื่องการ custom พวกนี้ต้องยอมรับครับ เจอแล้วครับ คันที่ถูกใจที่สุดในงาน ก็ เดินมาทุกคันชอบคันนี้ที่สุด แล้วก็เป็นรุ่นเดียวกับที่ผมมีด้วย แต่ว่าคันนี้สั้นกว่า ก็คือ Ram Pro Master นะครับ แต่ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่สีเขียวทหาร แต่มันเป็นวิธีการพ่นสีของเขา ซึ่ง มันเท่มากมาดูนะครับ มันเป็นสีเขาเรียกเอาเขาใช้ bed liner spray นะครับพ่นแล้วมันจะมีความสาก ซึ่งมันดูเท่มากครับ อยากทำเลยอ่ะ นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยมันดูเท่ไปหมดเลย มันใช้สีดำตัดกับ สีไม้ น้ำตาลเข้มครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำมากนะครับ แต่ว่า layout อาจจะไม่ใช่ แต่โดยรวมแล้วรถคันนี้เท่มาก เดี๋ยวจะเก็บภาพรอบคันให้ดูว่ามันเท่ขนาดไหน camper van ในฝันเลยครับ สีอย่างนี้ แต่ทำจริงๆยากน่าดูเลย เสร็จแล้วครับ ก็ detail เต็มหัวเลยแล้วก็รายละเอียดเยอะมาก ที่เหลือก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะครับ ไปนั่งทำการบ้าน แต่ที่แน่ๆคือพอเห็นรายการที่เขาคิดเงิน คนที่ไปจ้างเขาทำเนี่ย บอกเลยว่าต้องทำเองครับ เพราะถ้าไปจ่ายค่าแรงเนี่ย มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ ทำเองดีกว่าครับ ช้าแต่ชัวร์มั่วแต่ใช้ได้ เดี๋ยวไปแล้วครับ